สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะมาทำเมนูโค้ไก่นะคะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ก็ดูนะคะก็จะมี นี่นะคะ อกไก่นะคะ7 ขีดนะคะ หรือ700 กรัมนะคะ นี่นะคะ ไก่นะคะ พี่แอ๋วล้างแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีหอมแดงนะคะ1หัวนะคะกระเทียมนะคะ หัวใหญ่นะคะ1หัวนะคะเมล็ดพริกไทยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำพี่แอ๋วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปที่พี่แอ๋วลงคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เราตำเมื่อกี้นะคะ การหั่นไก่ของเราก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณ3 นิ้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ ไม่เต๋าก็ยาวก็ได้นะไม่เป็นไรนะคะ แต่ทำให้ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้ะโอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่แอ๋วก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมันให้ทั่วนะคะ แล้วใส่เครื่องนี่ค่ะ เครื่องของเราใส่ลงไปเลยค่ะผัดให้หอมนะคะเพื่อนๆช่วงที่เราผัดนี้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆไฟอ่อนๆนะคะค่ะคราวนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะอุ้ยโอเคค่ะ คราวนี้ก็มาปรุงเครื่องเลยนะคะเพื่อนๆน้ำตาลทรายนะคะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ พี่แอ๋วจะโค้หวานนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่อันนี้พี่แอ๋วจะใส่ออกให้หวานนะคะ ผงชูรสนะคะครึ่งช้อนชานะคะ รสดีนะคะ1ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนอร์จืด1ก้อนนะคะ ใส่ลงอย่างนี้เลยค่ะ บี้เขาให้แตกนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำนะคะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนค่ะ จากเมื่อกี้เราทำไฟอ่อนๆนะคะตอนนี้เราจะทำไฟให้แบบ แรงนะคะแบบไฟให้แรงขึ้นนะคะ เราก็จะได้ไก่ที่นุ่มนะคะทุกคน อร่อยนุ่มนะคะสูตรนี้นะคะ โอเคค่ะจากนี้นะคะเราก็ใส่น้ำซุปนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีน้ำซุปนะคะใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะพี่แอ๋วใส่น้ำซุปไปค่ะ นะคะ ใส่น้ำซุปแบบนี้นะคะแล้วเราจะพักไว้ให้เขางวดนะคะเพื่อนๆให้เนื้อไก่สุกนะคะแปลว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราจะพักไว้สักครู่นะคะ ให้น้ำเขาแบบ แห้งก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ รอสักครู่นะคะรอให้ไก่สุกก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มงวดนะคะเพื่อนๆน้ำเริ่มงวดนะคะ ต้มต่อไปจนน้ำแห้งนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับให้อร่อยนะคะทำชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ประมาณ3เซน3นิ้วเลยนะคะเพื่อนๆไก่นะคะหั่น3นิ้วนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเวลาเราโค้หรือว่าทำงี้มันจะทำให้ไก่นุ่มนะคะเพื่อนๆนุ่มน่าทานนะคะ โอ้โห หอมอบอวนมากๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำเขาแห้งงวดไปแล้วนะคะ เอาไว้คลุกคลิกนะคะ เอาไว้คลุกกับข้าวนะคะ ตอนนี้พี่แอ๋วก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เอาไปดูใกล้ๆนะคะ โอเคนะคะ ไก่โค้กของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปดูพี่แอ๋วใส่จานเลยนะคะ พี่แอ๋วปิดไฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปดูกันจัดใส่จานเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ไก่โค้หวานของเราก็วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ